วันนี้เราจะพาทุกคนไปเติมน้ำมันกันค่ะ ที่ประเทศมาเลเซียนะคะ เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราเอง พอดีเรามาอยู่แถวๆนี้เราก็เลยจะพาทุกคนไปดูนะว่าที่ประเทศมาเลเซีย เวลาเติมน้ำมันน่ะเขาเติมกันยังไงแล้ว ราคามันเท่าไหร่ค่ะทุกคนเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ เราก็แลกเงินมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดจะอยู่ที่ 43 ลิงกิตค่ะทุกคนเราจะ ได้จำนวนน้ำมัน 20 ลิตรค่ะทุกคนจะอยู่ที่ลิตรละ 2.15 ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เราก็มาจอดเติมเองค่ะ เราก็ต้องไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็เดินมาตรงที่รถนะคะ แล้วก็เขาจะกดให้เราเรียบร้อย แล้วเราก็มายก ตัวเติมน้ำมันนะคะ เติมเองนะคะ นี่ค่ะจะดูที่หน้าจอนะคะ แล้วก็จะ อยู่ที่ราคานะคะ ลิตรละ 2.15 ค่ะทุกคน ริงกิตนะคะ 1 ริงกิตนะคะ จะอยู่ตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ 7.6 ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เติมเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทุกคนรอไม่นานนะคะแป๊บเดียวค่ะ แต่เขาจะให้เราเติมแค่ 20 ลิตรเองนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนไทยค่ะ เติมได้แค่นี้ แต่คนมาเลเขาเติมได้เต็มถังนะคะ ตอนแรกนึกว่าเขาจะให้เติมเต็มถังทุก
คือว่ามันจะเป็นปั๊มเติมเองแบบเป็นเหมือนปั๊มเชลปิโตรนัสอะไรอย่างเนี้ยค่ะทุกคนแต่ว่าน้ำมันของเขาอะถ้าตีเป็นเงินไทยแล้วนะคะ
คนทุกชาติอะไรเงี้ย
จะอยู่ที่ ลิตรละ 16 บาทนะคะ ทุกคนคือถูกมากๆ ลิตรละ 16 บาทนะบ้านเราก็จะ 30 กว่านะประมาณนั้นค่ะทุกคนอันนี้พามาดูว่าราคาน้ำมันนะคะ ของประเทศเพื่อนบ้านเราอะประเทศมาเลเซียนะ ลิตรเท่าไหร่ค่ะทุกคน